นิยายเสียง by Sapphiros วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง เกิดใหม่เป็นลูกกระจ๊อกของพระเอกในเกม Save Felix บทที่ ยี่สิบเจ็ด หม้อไฟมาแล้ว เกราะขาวนวลแสนบริสุทธิ์กางออกเป็นรัศมีรอบกายนักบวชผู้ได้รับพรจากสวรรค์ห่อหุ้มคณะผู้กล้าที่กระเสือกกระสนวิ่งเข้าไปข้างในได้ทันอย่างเฉียดฉิว เฟลิกซ์เรียกดาบเลียทิวลอยมาอยู่ข้างกายปลอดภัยในเกราะ ปลายผ้าคลุมของเจมส์ที่มาถึงเป็นคนสุดท้ายถูกฝนพิษเม็ดแรกหยดลงมาถึงพอดี มันส่งเสียงดังฉาและสลายดังถูกกรดกร่อน ไฮดรางอกหนามพิษออกมายาวเหยียดจนครบตลอดแนวสันหลังแล้วก็สะบัดกายอาละวาด แสงศักดิ์สิทธิ์อันเป็นของแสลงสำหรับอสูรกายทำให้มันแสบเคืองไปหมด มันวาดหางหนามฟาดเข้าใส่กลุ่มคนที่หลบซ่อนอยู่ใต้เกราะขาวเรืองรองจนเกิดเสียงดังกัมปนาท หนามทุกแท่งดังตะปูเจาะให้เกราะกระเทือนไปหมด เรม เกราะของท่านยื้อได้อีกแค่ไหนขอรับ เฟลิกซ์ถาม ถ้ายังถูกฟาดอยู่แบบนี้ก็ได้อีกไม่นานหรอก เรมตอบด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด ข้าจะใช้เวทมนต์ควบคุมน้ำช่วยยื้อมันไว้ เอลดรอนผู้สภาพร่อแร่ที่สุดแม้จะไม่เคยถูกปะทะโดยตรงกล่าว หยุดเลย เก็บเวทมนต์ของเจ้าไว้เผาหัวของมันก็พอ เรมเอ็ด เอลฟ์ไม่เจียมสังขาร แต่หากข้าไม่ทำอะไรสักอย่าง เกราะของเจ้าทนได้ไม่ถึงฝนพิษหมดไปแน่ เอลดรอนเถียงกลับทันควัน เจมส์สบถ เขาอยากมี skill buff พลังให้กับพวกพ้อง หรือไม่ก็ skill ต่อสู้ติดตัวไว้สักอย่างเสียเหลือเกิน ไฮดรายังคงฟาดหางลงมาไม่หยุดหย่อน เกราะแสงแห่งชีวิตเริ่มเกิดรอยร้าวตามจุดที่โดนหนามทิ่มแทง เจมส์ลืมตาโพลง เขาคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เกราะของเจ้ากางได้รอบทิศหรือไม่ ตอนนี้เกราะของข้าเป็นรัศมีวงกลมล้อมรอบเราไว้อยู่แม้แต่ใต้น้ำ ดี เตรียมบินกันได้เลย เจมส์ดีดนิ้วเล่นพิณ แดนดีไลออนล่องนภา คณะผู้กล้าลอยขึ้นภายในแสงทรงกลมรอบตัวดังเป็นนาฬิกาแดนดิไลออนขนาดยักษ์ จากการทลายรังกอบลิน สังหารมิโนทอร์ และการผจญภัยในเขาวงกต พวกเขาก็ได้เก็บเกี่ยวค่าประสบการณ์จนเลเวลเพิ่มขึ้นกันคนละนิดคนละหน่อย สกิลต่างๆจึงมีพลังแข็งแกร่งมากขึ้นไปด้วย แม้จะลอยไปได้ไม่พ้นขอบหุบเขาเร้นลับ แต่เจมส์ก็มั่นใจว่าสามารถพาพวกพ้องลอยได้สูงในระดับที่ไฮดราเอื้อมไม่ถึง พวกเขาลอยสูงขึ้นไปอยู่เหนือกลุ่มฝนพิษที่เกิดจากการระเบิดพลังเปลี่ยนร่างของไฮดรา พิษร้ายร่วงโรยตกลงสู่ที่ต่ำตามกาลเวลา หางหุ้มหนามพิษของไฮดราตวัดตามมาโจมตีแดนดิไลออนแห่งแสงไม่ถึง ไฮดรากรีดร้องเสียงแหลมด้วยความโมโห สำเร็จ เจมส์โห่ร้องด้วยความดีใจ นิ้วมือยังบรรเลงเพลงต่อไปไม่กล้าหยุดแม้เพียงชั่วอึดใจ ยังไม่ทันได้ผ่อนคลาย ความปลอดภัยชั่วคราวก็จบลง ลำคองูไฮดรายืดยาวออกหลายเท่าตัว ส่งศีรษะอสรพิษเลื้อยขึ้นไปหาเป้าหมายกลางอากาศ ปากมหึมาจากเศียรทั้งสี่อ้าออกเผยเขี้ยวแหลมคมแท่งยาวเหยียดนับร้อยซี่ มากเกินกว่าที่ควรจะมีเพียงคู่เดียวตามปกติของเขี้ยวงู ขวากหนามอาบพิษร้ายพุ่งฉกแดนดิไลออนยักษ์ที่ลอยอยู่บนฟ้า เฮ้ย คอยังยาวขึ้นได้อีกเหรอ จะโกงเกินไปแล้ว เจมส์ก่นด่าอย่างไม่ไว้หน้า เขาสู้อุตส่าห์คิดวิธีหลบหนีอย่างหนัก เจ้าสัตว์ประหลาดนี่กลับไล่ตามได้อย่างง่ายดาย ทุกท่านโปรดเตรียมตัวด้วยขอรับ ว่าจบเฟลิกซ์ก็กระโจนออกไปจากเกราะแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์อย่างรวดเร็ว จนเจมส์ผู้เล่นพิณอยู่ไม่อาจเอื้อมไปหยุดยั้งเขาไว้ได้ทัน เฟลิกซ์ทำอะไรของเจ้า กลับมาเดี๋ยวนี้นะ เจมส์แหกปากร้องสุดเสียง ความกลัวทะลุขีดสุดพุ่งทะยานขึ้นมาจากสันหลัง ดังผู้ที่กระโจนออกไปไม่ใช่เฟลิกซ์แต่เป็นตัวเขาเอง ฝนพิษซึมลงบึงหมดแล้ว เด็กหนุ่มยืนด้ามเขี้ยวตามพื้น เขาเหยียบปลายเขี้ยวกระโดดลอยตัวขึ้นไปเหนือศีรษะทั้งหลาย ดาบเลียทิวลอยเข้ามาในมือตามการเรียกของผู้เป็นนาย มรณะใต้แสงจันทร์ ตาอเมทิสต์เยียบเย็นดังคืนจันทร์เต็มดวงแสนหนาวเหน็บ เฟลิกซ์ตวัดแขนฟันดาบเลียทิวออกไป เป็นวงเสี้ยวพระจันทร์ฝากรอยแผลไว้ในบรรยากาศ แสงสีเงินแหวกตัวออกมาจากรอยแผลผ่าอากาศ ดังมีดแห่งแสงจันทร์นับล้านพุ่งทะยาน ฟันเฉือนตัดลำคองูก่อนที่มันจะเลื้อยไปถึงเหล่าสหายเบื้องบน เศียรงูสามเศียรร่วงลงจากลำคอยาวเหยียดพร้อมกัน โลหิตสีม่วงขุ่นไหลทะลักอาบย้อมทั้งบึงให้เป็นสีเดียวกับมัน สาวงูที่รอเก็บเกี่ยวซากบรรณาการอยู่แสนไกล รีบเลื้อยขึ้นบกหนีโลหิตพิษที่แทรกตัวปนเปื้อนน้ำในบึงมาจนถึงพวกนาง เอลดรอนตอนนี้แหละขอรับ เฟลิกซ์ร่วงลงตามแรงโน้มถ่วงโดยไร้สิ่งยึดเกาะ แต่เขาไม่มีเวลามาสนใจว่ากำลังจะตกลงไปที่ใด เขาเงยหน้าตะโกนลั่นไปทางกลุ่มแสงแห่งแดนดิไลออนนั้น จัดให้เลยเจ้าหนุ่มสุดแกร่ง ไฟล้างผลาญอาบย้อมจนทั่วทั้งบึง เรืองรองไปด้วยสีน้ำเงินเข้มข้น บึงน้ำเดือดปุดต้มทุกสิ่งที่อยู่ข้างใต้ น้ำร้อนส่งไอน้ำระอุขึ้นไปในอากาศ ราวกับทั้งบึงเป็นหม้อขนาดยักษ์ ความร้อนเล็ดลอดทะลวงเกราะแห่งชีวิต จนคนข้างในชุ่มเหงื่อไปหมด แล้วคนข้างนอกจะทนได้อย่างไร เฟลิกซ์ เจมส์กวาดตามองหา เขารู้ดีว่าเฟลิกซ์ยังไม่ตาย เพราะตัวเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ดี แต่ถึงจะยังมีชีวิตรอดในสภาพเช่นนั้น ก็ต้องบาดเจ็บสาหัส ไม่ก็ใกล้จะสิ้นลมในอีกไม่ช้า ไฮดราไม่งอกหัวขึ้นมาใหม่แล้ว หยุดเวทมนต์ได้แล้ว เรมพูดกับเอลดรอนที่ชูมือปล่อยไฟแรงสูงอย่างไม่หยุดหย่อน หยุดไม่ได้ ข้าควบคุมไม่ได้ เอลดรอนกัดฟันแน่น ใบหน้าไร้สีเลือดของเขาชาหนึบไปหมด กระแสเวทในร่างสับสนอย่างรุนแรง ส่งความเจ็บปวดแล่นไปทั่วกาย คล้ายถูกสายฟ้าผ่าลงมาจากฟากฟ้า หยุดให้ได้สิวะ เฟลิกซ์อยู่ข้างนอกนั่น เฟลิกซ์ ขืนเจ้ายังไม่หยุด เฟลิกซ์ไม่รอดแน่ เจมส์ตะโกนลั่นจนเสียงแตกพร่า เขาไม่สามารถอธิบายอารมณ์ความรู้สึกในตอนนี้ของตัวเองได้เลย ห่วงใย กังวล โกรธเคือง ไม่เลย ความบีบคั้นที่เค้นจิตใจของเขาจนเหมือนจะตายลงตรงนี้ ไม่สามารถอธิบายด้วยคำเหล่านั้นได้ เอลดอนหลับตาแน่น เอลฟ์นักเวทพยายามรวบรวมสมาธิควบคุมสุดขีดความสามารถ เขาคำรามออกมา กระแสเวทแล่นปราบไปทั่วร่าง ก่อนจะระเบิดออกดั่งไฟฟ้าลัดวงจร เปลวไฟที่ขาดดุลจากผู้ควบคุมเองก็ระเบิดอย่างแรงจนเกราะแสงแตกกระเจิง ทุกชีวิตภายในกระเด็นไปคนละทาง สายพิณของเจมส์ขาดสะบั้น คณะผู้กล้าร่วงหล่นลงไปสู่หม้อน้ำเดือดที่ตั้งไฟไว้อย่างพรั่งพร้อม รอเพียงเนื้ออย่างพวกเขาลงไปต้ม หม้อไฟก็จะเสร็จสมบูรณ์ ให้ตายสิ พวกเจ้าดีแต่เป็นภาระให้กับท่านเรเวนอย่างข้า ปีกทมิฬกางสยาย เรเวนคืนร่างจริงอีกครา พญาปักษาแห่งรัตติกาลบินโฉบ ช้อนร่างทั้งสามไว้ในกรงเล็บ พาลงไปเหยียบยืนบนพื้นหินด้านล่างอย่างปลอดภัย ร้อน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  ร้อนอย่างกับนรก ให้พวกข้าขี่หลังเจ้าไม่ได้หรือไง พื้นหินแม้จะไม่ได้โดนไฟเผาโดยตรง แต่ก็ถูกรมจนแดงชา ความร้อนทะลุรองเท้าพื้นหนาหนึ่งนิ้วของเจมส์เข้ามาถึงเท้าของเขาดังไร้สิ่งห่อหุ้ม เจมส์กระโดดโหยงสลับเท้าไปมาอย่างกับตัวตลกเต้นระบำในคณะละครสัตว์ เรเวนกลับร่างจำแลงตอบเขาด้วยเสียงแหลมสูงน่าอุดหู ไม่ล่ะ ข้าต้องเก็บแรงไว้เผื่อหิ้วตัวไร้ประโยชน์อย่างพวกเจ้าบินหนีอีก และก็ไม่มีใครบังอาจขึ้นมาบนหลังของท่านเรเวนได้ เจมส์ได้แต่สบถก่อนจะหันไปดูคนที่เหลือ เขากลับเห็นภาพพิสดารของนักบวชใช้ขวานยักษ์ปักลงบนพื้นและขึ้นไปยืนบนขวานโดยแบกเอลฟ์ผู้สลบไสลไว้บนหลังอีกที บนนี้เต็มแล้ว เรมเห็นเจมส์จ้องมาก็พูดหน้าตาย ใครเขาอยากไปอยู่บนนั้นกับพวกเอ็งกันฮะ ความร้อนยิ่งส่งให้อารมณ์ของเจมส์คุกรุ่น แต่เขามีสิ่งที่ต้องกังวลมากกว่า เฟลิกซ์เจ้าอยู่ไหน แทนคำตอบ หัวสุดท้ายของไฮดราก็ถูกผ่าออกเป็นชิ้นๆ รูปแบบเดียวกันกับกระบวนท่าที่เจ้าชายซีเลียนใช้ต่อสู้กับอันเดด ท่ามกลางชิ้นส่วนก้อนเนื้อที่แตกออก มีเฟลิกซ์ผู้ตัวชุ่มน้ำลายเหนียวเหนอะอยู่ข้างใน เจมส์ลูกตาแทบถลนออกจากเบ้า อย่าบอกนะว่าเจ้าหนุ่มนี่เข้าไปหลบไฟในปากของไฮดรา เอลดรอน ไฟขอรับ เฟลิกซ์เพิ่งโผล่ออกมาสู่ภายนอก แงนหน้าหาแดนดีไลออนยักษ์ไม่เจอก็ใจหายวาบ เจ้าหนุ่มทางนี้ เสียงแหลมของเรเวนเรียกให้เฟลิกซ์ก้มลงไปมอง เขาเห็นทุกคนอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก โล่งอกไปที แต่ในความโล่งใจก็มีความหวาดกลัวผุดขึ้นมา ผู้เผาเก็บงานของพวกเขาสลบไปแล้ว เนื้อใต้เท้าของเฟลิกซ์ดันตัวยุบยับ ไฮดรากำลังเร่งงอกศีรษะขึ้นมาใหม่ เร็วเท่าความคิด เฟลิกซ์จับดาบเลียทิว ฟันเนื้อที่พยายามงอกตัวขึ้นมาด้วยคมดาบเพียงอย่างเดียว การใช้มรณาใต้แสงจันทร์ ดูดพลังของเขากับดาบเลียทิวไปจนเกลี้ยง การหนีออกมาจากหัวสุดท้ายของไฮดรา เฟลิกซ์อาศัยพลังกาย ทักษะดาบ และอานุภาพความคมของเลียทิวเท่านั้น ไฮดรากำลังจะงอกหัวใหม่แล้วขอรับ เฟลิกซ์ตะโกนแจ้งพวกพ้องเบื้องล่าง มือก็ฟันเนื้อที่ผุดขึ้นมาจากตอไม่ขาดสาย เจมส์หันไปหานักจุดไฟ เอลดรอนยังคงสลบไสลอยู่บนหลังของเรม นักบวชเองก็ฟื้นถ่ายเทพลังชีวิตเข้าไปในร่างเอลฟ์ แม้จะรู้ว่าไม่ช่วยอะไรก็ตาม ทำไงดี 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 เจมส์ได้แต่พึมพำกับตัวเองด้วยความลนลาน ฉับพลัน เขาก็นึกถึงไอเทมที่เคยเห็นในร้านค้าระบบ ระบบเปิดร้านด่วน รับทราบ เจมส์ไถหน้าจอพิกเซลด้วยความเร็วแสง แลกซื้อสินค้ามาโดยไม่สนใจดูราคา เฟลิกซ์กระโดดลงมาเลย เฟลิกซ์ทำตามโดยไร้ความลังเล ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดการเดินทาง ทำให้เขาเชื่อใจเจมส์เหนือสิ่งอื่นใด เจมส์เบ่งพลังช้างสาร ใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดที่เหลืออยู่ปาไอเทมขึ้นไป หม้อไฟลาวารีฟิลไม่อั้น